สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel MyGenY กับผมแบงค์ Gen Y นะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมย้อนเวลากลับไปช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด กับสงครามที่เรียกว่าสงคราม เก้า ปี ซึ่งเป็นสงครามที่มีความสำคัญมากในประวัติศาสตร์ยุโรป อย่ารอช้าไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียดของสงครามนะครับ เรามาดูภูมิหลังและสาเหตุของการเกิดสงครามนี้กันก่อน สงคราม เก้า ปีเกิดขึ้นในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นการเผชิญหน้าระหว่างฝรั่งเศสที่นำโดยพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ และพันธมิตรยุโรปหลายประเทศที่นำโดยอังกฤษ สเปน และจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ สาเหตุสำคัญของสงครามนี้เกิดจากความขัดแย้งเรื่องการสืบราชบัลลังก์ในจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ และความต้องการของฝรั่งเศสที่จะขยายอำนาจของตนในยุโรป สงครามเริ่มขึ้นเมื่อพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ บุกเนเธอร์แลนด์ในปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด พันธมิตรยุโรปจึงได้รวมตัวกันเพื่อต่อต้านฝรั่งเศส การสู้รบในช่วงแรกเป็นไปอย่างเข้มข้น โดยมีการสู้รบกันในหลายแนวรบ ทั้งในเนเธอร์แลนด์ เยอรมัน และอิตาลี การสู้รบในสงคราม เก้า ปีมีความโหดร้ายและยาวนาน มีการต่อสู้ในหลายสมรภูมิ เช่น การรบที่ฟลานเดอร์และไลน์แลนด์ โดยมีการใช้เทคโนโลยีและยุทธวิธีทางการทหารที่ทันสมัยในยุคนั้น ในระหว่างสงครามมีเหตุการณ์สำคัญหลายอย่างเกิดขึ้น เช่น การล้อมเมืองมาสทริช การต่อสู้ที่สเปน และการสู้รบทางทะเลระหว่างกองทัพเรืออังกฤษและฝรั่งเศส สงคราม เก้า ปีไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อทหารในสนามรบเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อประชาชนทั่วไปที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากและการสูญเสีย สงครามสิ้นสุดลงในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ด้วยการลงนามในสนธิสัญญาลิสวิก ซึ่งทำให้ฝรั่งเศสต้องคืนดินแดนบางส่วนที่ยึดครองไปกลับไปให้พันธมิตร การสงบศึกครั้งนี้ยังช่วยการรักษาดุลอำนาจในยุโรป และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและเศรษฐกิจในภูมิภาค สงคราม เก้า ปีเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการต่อสู้เพื่ออำนาจและอิทธิพลในยุโรป การเรียนรู้จากเหตุการณ์นี้ช่วยให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการรักษาดุลอำนาจและการเจรจาสันติภาพ โดยสงคราม เก้า ปีเป็นเหตุการณ์ที่แสดงถึงความซับซ้อนของการเมืองยุโรปในยุคนั้น และเป็นหนึ่งในสงครามที่มีผลกระทบยาวนานต่อการจัดระเบียบทางการเมืองและสังคมในยุโรป ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ หากคุณชอบเรื่องราวนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง MyGenY ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆในครั้งต่อไป แล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ